สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้ KYOTO ก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องลุ้นรักฉบับโบนัสในตอนที่ 11 และ 12 ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะหลังจากโดนพระเอกจูบนางเอกก็เริ่มจิตใจวาวุ่นพยายามบอกกับตัวเองว่าเธออายุ 37 ปีแล้วเคยจูบผู้ชายมานับครั้งไม่ถ้วนกับอีแค่จูบนั้นเองแต่แล้วภาพตอนที่พระเอกจูบเธอก็แวบเข้ามาในหัวอีกครั้งนางเอกแกล้งทำไม่สนใจก็แค่คนสองคนเอาปากมาชนกันทำไมต้องเขินทำไมต้องเอามาใส่ใจด้วยอายุก็ตั้งเท่าไหร่แล้วขณะที่นางเอกกำลังเพ้ออยู่หน้ากระจกในห้องน้ำหัวหน้าซอก็เดินออกมาแซวเพื่อนท่าทางเมื่อคืนจะมีเรื่องสำคัญนะเนี่ยอิจฉาจังผู้ชายมาจูบแถมยังเด็กกว่าด้วยและไม่ใช่แค่หัวหน้าซอที่ได้ยินผอ.โทและน้องหมวยก็ได้ยินด้วยพวกเขาจึงรีบกระจายข่าวใหญ่มาบอกพักคุณว่าเมื่อคืนนางเอกไปจูบกับผู้ชายมาทำเอาพระเอกตกใจจนเกือบล้มแต่พอได้ยินว่าผู้ชายเด็กกว่าและนางเอกก็แต่พูดคนเดียวในห้องน้ำพระเอกก็แอบยิ้มเบาๆเมื่อเข้ามาห้องสมุดเห็นนางเอกหลบหน้าพระเอกเลยถามทำไมถึงไม่กินข้าวเช้านางเอกบ่นไม่ใช่เรื่องของนายจะมาสนใจทำไมพระเอกบอกเห็นผู้หญิงที่ชอบไม่กินข้าวผมก็ปวดใจสินางเอกพูดเดี๋ยวมาล้อเล่นที่ปล่อยไปเพราะเมื่อวานเธอไม่มีสติพระเอกถามไม่มีสติได้ยังไงฟินขนาดนั้นเลยหรอแต่ว่าเมื่อคืนผมว่าดีนะครับจากนั้นก็มือหยิกแก้มนางเอกเบาๆทำเอานางเอกแทบบ้าตายจียุนทำหนังสือขอโทษทุกคนที่เธอทำงานผิดพลาดทำให้ความพยายามของทุกคนต้องเสียเปล่าเธอรู้สึกผิดต่อจากนี้เธอจะตั้งใจทำงานจากนั้นก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับรุ่นพี่ทุกคนพระเอกจึงให้ผู้ช่วยส่งช่วยสอนงานจียุนดีๆหัดชมเธอบ้างและพาเธอไปกินข้าวบ้างผู้ช่วยส่งรู้ว่าพระเอกเป็นคนจิตใจดีเพราะแบบนี้เธอถึงเริ่มชอบเขาพระเอกเลยดีดหมงไปหนึ่งทีแล้วบอกว่ามันจบแล้วเลิกงอแงได้แล้วถ้าเอาแต่ทำแบบนี้เธอกับเขาจะสนิทกันไม่ได้อีกทำให้นางเอกที่บังเอิญผ่านมาได้ยินรีบเข็นรถเอกสารออกไปผู้ช่วยส่งเอาสัญญาของซอตุนมาให้นางเอกทำสำเนานางเอกเห็นซอตุนเกิดวันที่ 23 เมษายน 1991 ก็แปลกใจที่วันเกิดของเขาตรงกับนิยายเรื่อง 23 เมษาของคังบยองจุนสงสัยเขาคงรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของนิยายเรื่องนี้ด้วยขณะที่นางเอกนั่งทำงานกับหัวหน้าซอพระเอกก็ส่งข้อความมาบอกเขาจะทำสปาเกตตี้รีบกลับบ้านด้วยนางเอกจึงส่งข้อความตอบกลับวันนี้เป็นวันศุกร์พี่ไปเดททำเอาพระเอกไม่พอใจที่นางเอกเอาแต่แทนตัวเองว่าพี่แถมยังไปเจอซอจุนอีกแต่ที่จริงแล้วนางเอกโกหกเธออยู่ทำงานกับหัวหน้าจนดึกเลยสั่งอาหารมื้อดึกมากินกันและบังเอิญผู้ชายที่มาส่งอาหารหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่ถ่ายรูปแต่งงานกับผอ.โทและเหมือนกับพรหมลิขิตที่ผอ.โทออกมาจ่ายเงินค่าอาหารทำให้ทั้งคู่ได้ปากันอีกครั้งวันต่อมานางเอกพยายามคิดว่าไม่ควรหลบหน้าพระเอกเพราะเธอไม่เห็นเขาเป็นผู้ชายแต่เมื่อพระเอกเปิดประตูมาเธอก็รีบแอบพระเอกเลยแกล้งดันประตูใส่หน้าทำให้นางเอกเผลอร้องด้วยความตกใจ พระเอกบ่นที่เธอเล่นอะไรอยู่แล้วชวนออกไปทำความสะอาดบ้านกันนางเอกเห็นพระเอกดูดฝุ่นวนอยู่ที่เดียวเลยทนไม่ไหวมายกโซฟาและบอกให้ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมพระเอกเลยแซวแรงเยอะดีนะนางเอกเลยฟาดไปอีกหนึ่งทีที่กล้าเรียกเธอวันฮวนเลิกเรียกแบบนั้นได้แล้วพระเอกยั่วจะให้เรียกผู้หญิงที่ชอบว่าพี่อีกหรอนางเอกยกมือจะตีแต่โดนพระเอกจับไว้พร้อมกับบอกพี่สู้แรงผมไม่ได้หรอกที่ผ่านมาผมปล่อยให้ตีหรอกนะนางเอกเลยเตะขาเขาแทนพระเอกก็ยังยั่วไม่หยุดไม่เจ็บสักนิดนุ่มนิ่มเหมือนสายไหมทำเอานางเอกโมโหจากนั้นก็ไปล้างห้องน้ำต่อเลยโดนเด็กอ้อนพี่จ๋าล้างห้องน้ำให้หน่อยสินางเอกเลยหยิบกระเป๋าปาไม่ยั้งจนโดนหน้าพระเอกเลยต้องมานั่งทายาให้พระเอกก็ยังหยอดหวานไม่เลิกโดนฟาดแล้วทำไมยังชอบอยู่อีกนะผมเห็นตัวเองในสายตาพี่ด้วยนางเอกเลยบอกตอนนี้เขาหน้าแดงมากพระเอกตอบกลับเพราะเขามีความสุขไงทำให้นางเอกสุดจะทนเอาพลาสเตอร์แปะให้ส่วนเองก็รู้สึกร้อนวูบวาบจนต้องเอาหน้าเข้าไปในตู้เย็นสงสัยเธอจะบ้าไปแล้วชักจะเหมือนพระเอกเข้าไปทุกทีจากนั้นก็บอกให้ตัวเองตั้งสติแต่พระเอกก็ยังแกล้งไม่เลิกเข้ามาล้างหม้อและโชว์แขนล่ำๆให้ดูอีกพระเอกอยากรู้ว่าเมื่อคืนนางเอกไปทำอะไรกับซอจุนถึงเขาจะเคยบอกให้เธอคบกับซอจุนได้เราไม่ต้องสนใจเขาก็จริงแต่นางเอกก็ไปคิดอยู่ดีนางเอกเลยเข้าไปไล่เขาให้ไปล้างห้องน้ำพระเอกจึงแกล้งผลักจนนางเอกกระเด็นแล้วยั่วมีแรงแค่นี้จะมาผลักอีกน่ารักจังเลยอย่าน่ารักสิเห็นแล้วอยากจูบอีกแต่พอเห็นนางเอกโกรธของจริงก็รีบชิงไปล้างห้องน้ำและมาร้องเพลงอย่างมีความสุขแต่ไม่นานนางเอกก็มาบอกว่าเธอจะไปเดทกับซอจุนทำเอาเขาหน้าเศร้าแต่ที่จริงนางเอกแค่จะมาพาเจ้ากึมบีไปเดินเล่นส่วนซอจุนก็ขอไปนอนต่อเพราะทำงานมาทั้งคืนแต่ซอจุนก็ไม่ได้นอนเพราะผู้ช่วยซงโทรหายไปดูงานกับเธอต่อพระเอกเห็นกล่องสร้อยที่นางเอกเก็บไว้ไม่ยอมใส่ทั้งที่ใส่แล้วสวยแต่อย่างน้อยเธอก็ไม่ได้คืนและหยิบตุ๊กตาที่ซอจุนให้นางเอกพร้อมกับบอกว่าเขากับนางเอกจูบกันแล้วเธอชอบฉันตอนนี้เธออาจเดทกับนายอยู่แต่จริงๆแล้วเธอชอบฉันจากนั้นก็โยนตุ๊กตาทิ้งไม่เห็นเสื้อผู้ชายอยู่ในตู้ก็รู้ว่าเธอคงซื้อให้เขาเป็นของขวัญจึงเอาไปลองใส่หน้ากระจกจู่ๆผู้ช่วยซงก็ส่งข้อความมาบอกว่าเธอกำลังไปเจอซอจุนที่คาเฟ่แถวบ้านเขาเพื่อคุยเรื่องงานพระเอกเลยรู้ความจริงว่านางเอกโกหกเรื่องที่ไปเดทกับซอจุนจึงไลน์หานางเอกเขาจะทำต็อกโบกีรีบกลับมาเร็วแถมยังบอกเรื่องซอจุนกับผู้ช่วยซงกำลังประชุมด้วยกันทำให้นางเอกหงุดหงิดที่พระเอกกัดไม่ยอมปล่อยด้านผู้ช่วยซงเห็นซอจุนนั่งหลับก็รู้ว่าเมื่อคืนเขาคงไม่ได้นอนจริงๆจึงจับหัวเขามาพิงบนบ่าของเธอเมื่อนางเอกมาถึงพระเอกก็แกล้งแซวเดทเป็นยังไงบ้างทำไมไม่ไปรอที่คาเฟ่เดี๋ยวซอจุนก็คงประชุมเสร็จแล้วเขายังบอกอีกว่านางเอกไม่ได้ชอบซอจุนหรอกแค่ชอบไปเดทเขาไม่ได้ไปนานแล้วพระเอกอยากรู้ทำไมถึงเป็นเขาไม่ได้เขาอยากรู้ว่าทำไมถึงคบกับเขาไม่ได้นางเอกบอกข้อแรกเขาไม่ใช่สเปคของเธอพระเอกไม่เชื่อเขาเป็นสเปคของผู้หญิงทุกคนแต่นางเอกก็ยังบอกข้อเสียมาเป็นชู้ที่คบกันไม่ได้เพราะเรารู้จักกันดีเกินไปจะมาคบกันได้ยังไงไม่สนุกหรอกรู้ไหมว่าความสัมพันธ์ผู้ชายผู้หญิงมันตื้นเขินขนาดไหน แล้วถ้าวันหนึ่งเธอกับเขาเลิกกันเธอจะหันไปพึ่งใครได้เพราะเขาคือคนเดียวที่พึ่งพาได้ในโลกใบนี้พระเอกหาว่านางเอกสารภาพรักเขาเพราะเธอบอกว่าเขาคือหมายเลขหนึ่งของเธอเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปก็ได้ทำไมต้องคิดเรื่องเลิกกันที่พูดฟังเหมือนเธอกำลังจะบอกว่าเธอชอบเขาแต่ต้องขอเวลาสักหน่อยทำเอานางเอกงงที่เธอพูดไม่ใช่แบบนั้นพระเอกอาสาพาหมาไปให้ซอจุนเองเพราะต้องไปเจอผู้ช่วยสงพระเอกมาถึงร้านก็เห็นผู้ช่วยสงกับซอจุนนอนหลับทั้งคู่จึงไม่อยากปลุกเลยเขียนโน้ตแปะไว้ผู้ช่วยสงตื่นมาเห็นโน้ตก็สงสัยว่ากิมบีคือใครซอจุนได้ยินชื่อกิมบีก็รู้สึกตัวผู้ช่วยสงเลยแซะไม่ได้เผลองีบหลับไปเป็นชั่วโมงเลยแถมหลับบนบ่าเธอด้วยตอนนี้เธอปวดไหล่ไปหมดแล้วซอจุนสงสัยว่าทำไมเธอถึงไม่ปลุกช่วยสงบอกเธอเองก็หลับเหมือนกันซอจุนหันไปเห็นกิมบีอยู่ข้างนอกเลยคิดว่านางเอกมาทำให้ผู้ช่วยสงสงสัยนางเอกจะมาทำไมส่วนเจ้ากุมบีนั้นพระเอกเป็นคนเอามาซอจุนที่กำลังงัวเงียอยู่ก็เข้าใจเลยเผลอพูดเรื่องที่สองคนนั้นอยู่บ้านเดียวกันแต่เมื่อได้ยินผู้ช่วยสงสงสัยจึงรีบบอกว่าหมายถึงว่าบ้านอยู่ใกล้กันนางเอกก็อยู่แถวนี้พวกเขาคงเจอกันตามถนนแหละทำให้ผู้ช่วยสงสัยทำไมนางเอกถึงให้พระเอกเอากุมบีมาส่งเธอสนิทกับพระเอกขนาดนั้นเลยหรอและเมื่อเห็นพระเอกใส่เสื้อเธอก็จำได้ว่าเคยเห็นเสื้อตัวนี้วางอยู่บนโต๊ะของนางเอกเมื่อหลายวันก่อนพระเอกเลยบอกเขาได้มาเป็นของขวัญผู้ช่วยทรงเลยชมว่าใส่แล้วสวยดีนะพระเอกยิ้มดีใจจริงหรอเขาเองก็ชอบเหมือนกันและชวนผู้ช่วยส่งไปทำงานนางเอกมาเจอซอจุนที่ร้านหนังสือและชมว่าเขาออกแบบปกหนังสือได้สวยมากซอจุนเลยชวนไปกินอาหารด้วยกันนางเอกถามซอจุนเราไม่เจอกันตั้ง2 อาทิตย์เป็นยังไงบ้างซอจุนตอบคิดว่าถ้าเจอบ่อยกว่านี้ก็คงดีแต่เขางานค่อนข้างเยอะในหัวมีแต่หนังสือแย่ใช่ไหมนางเอกบอกว่าไม่เลยแต่เราหยุดแค่นี้น่าจะดีที่สุดแทนที่จะเป็นคู่รักที่โทรหากันทุกวันแต่เรานานๆทีเจอกันแบบนี้มากินข้าวด้วยกันคุยเรื่องหนังสือด้วยกันน่าจะดีกว่าทำให้ซอจุนรู้ว่าเขาคงเป็นมากกว่าเพื่อนไม่ได้จึงบอกนางเอกไม่ต้องรู้สึกกดดันเขาชอบเธอนะเธอทำเป็นเหมือนเราอยากพักอ่านหนังสือให้คิดซะว่าเขาเป็นหนังสือกลับมาเปิดอ่านอีกครั้งเมื่อไหร่ก็ได้นางเอกก็ตกลงวันรุ่งขึ้นนางเอกกับทุกคนก็ช่วยกันจัดงานคอนเสิร์ตหนังสือคนแปลกหน้าที่รักของนักเขียนยูแต่หัวหน้าซอคนที่รับผิดชอบงานนี้กลับมาไม่ได้เขารู้เขาป่วยอยู่โรงพยาบาลและขอให้นางเอกช่วยทำงานนี้แทนเธอนางเอกกลัวจะทำไม่ได้พระเอกบอกให้นางเอกไม่ต้องกลัวมีเขาอยู่ตรงนี้หากเกิดอะไรขึ้นเขารับมือได้เชื่อเขาเถอะแต่แล้วก็เกิดเรื่องจนได้เมื่อนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมาฟังไม่ได้ทำให้คนที่ฟังขาดไป14คนพระเอกจึงให้ผู้ช่วยส่งให้คนที่สำนักพิมพ์มาช่วยเมื่อถึงเวลาพระเอกก็ให้กำลังใจนางเอกเขาจะคอยดูอยู่ไกลๆนางเอกขึ้นไปเป็นพิธีกรและพูดคุยกับนักเขียนอยู่พระเอกก็คอยมองอย่างไม่ละสายตาทำให้ผู้ช่วยสงมองพระเอกด้วยความสงสัยด้านพ่อแม่ของผู้ช่วยสงก็มองไปที่พระเอกด้วยความโกรธที่หักอกลูกสาวของพวกท่านเมื่อนางเอกกลับมายืนข้างพระเอกเขาเอื้อมไปจับมือเธอไว้เพื่อให้เธออุ่นใจ เพื่อนผอโทเห็นนางเอกก็จำได้ว่านางเอกเคยไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทเธอ จึงบอกผอโทว่าเมื่อก่อนนางเอกอยู่บริษัทโฆษณามาก่อน เคยเป็น copywriter สมัยเป็นนักศึกษาก็ได้รางวัลมาเยอะผอโทไม่อยากจะเชื่อเพราะในใบสมัครงานนางเอกจบแค่มัธยมปลาย ขณะที่นางเอกยืนอยู่ข้างๆพระเอกซอจุนก็เฝ้ามองนางเอกอย่างไม่ละสายตา ส่วนพระเอกก็หันมามองนางเอกและยิ้มอย่างมีความสุขและยังคงจับมือนางเอกไว้แน่นและยิ้มให้กันอย่างอบอุ่นทำให้ผู้ช่วยทรงรู้สึกเสียใจจนน้ำตาซึม เมื่อนักเขียนพูดเสร็จนางเอกก็เข้าไปพูดเสริมได้ดีมากจนทุกคนปรบมือให้พระเอกก็ยกนิ้วให้หลังจากจบงานนางเอกก็ออกมาส่งพ่อแม่ผู้ช่วยทรงขึ้นแท็กซี่แต่ขณะที่เรียกรถก็โดนแม่ผู้ช่วยทรงฟาดกระเป๋าใส่หลังและโดนพ่อเขาขัดขาเกือบล้มแต่เมื่อเห็นพระเอกไม่โกรธแถมยังช่วยจ่ายค่าแท็กซี่ให้ก็เข้าใจที่พระเอกไม่ชอบลูกสาวทันจึงบอกให้พระเอกไปกินกิมจิที่ร้านได้เสมอพระเอกชมนางเอกวันนี้ถ้าทำได้ดีมากและก่อนที่นางเอกจะไปส่งนักเขียนยูพระเอกก็บอกเจอกันที่บ้านนะและส่งสายตาหวานให้ทำเอานางเอกยิ้มหวานส่วนแม่จียุนก็พาหนุ่มที่จียุนต้องไปเจอเสานี้มาแนะนำว่าเขาเป็นหมอศัลยกรรมและขอจับมือกับจียุนแต่ก็โดนพักคุณจับมือแทนและบอกว่าเขารักจียุนทำให้แม่ตอบว่าที่พักคุณกล้าได้ยังไงถึงทำแบบนี้จียุนจึงบอกให้แม่เลิกใจร้ายกับพักคุณสักทีและถ้าแม่พาหมอนี่มาอีกเธอสาบานว่าจะย้ายออกจากบ้านแล้วไปอยู่กับพักคุณพักคุณเลยต้องเล่นตามน้ำไปพระเอกกลับมาถึงบ้านเห็นนางเอกยังไม่กลับจึงโทรหาเมื่อรู้ว่าเธออยู่ที่สวนแถวบ้านจึงรีบไปหาและยืนฟังเธอพูดถึงตัวเองที่วันนี้เธอทำงานได้ดีเรื่องนี้ทำให้เธอภูมิใจและเธอก็ดีใจที่มีเขาอยู่เคียงข้างจะคอยจับมือเธอไว้ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยขอบใจมากนะพระเอกตะโกนเรียกนางเอกและรีบวิ่งเข้าไปอุ้มจากนั้นก็ยอดหวานทำไมน่ารักแบบนี้ท่านอีของผมวันนี้สุดยอดมากเลยพระเอกตะโกนชมว่านางเอกสวยที่สุดนางเอกก็ชมว่าพระเอกหล่อสุดๆแล้วทั้งสองก็จูงมือกันเดินกลับบ้านผู้ช่วยส่งมาดื่มกับซอจุนเพราะกุ้มใจที่เห็นพระเอกสนใจนางเอกมากเป็นพิเศษและดูเหมือนพวกเขาจะมีใจให้กันเลยดื่มเหล้าไปหลายแก้วส่วนพระเอกกับนางเอกก็จับมือกันมาซื้อขนมและป้อนให้กันอย่างน่ารักขณะที่พระเอกกำลังหลับซอจุนก็โทรให้มาหาที่ร้านเพราะผู้ช่วยซองเมาจนสลบไปแล้วเมื่อพระเอกมาถึงก็ได้รู้ว่าเธอทำโซจูแตงกวาดื่มพระเอกเลยดุที่ซอจุนไม่ห้ามเพราะเธอแพ้แตงกวาพระเอกจึงให้ซอจุนแบกเธอกลับแต่ซอจุนกลับบอกเขาไม่ได้เป็นอะไรกันจะแบกได้ยังไงพระเอกนั่นแหละต้องแบกเพราะเป็นรุ่นพี่เธอพระเอกเลยต้องแบกผู้ช่วยซงกลับบ้านเขาไม่อยากกวนนางเอกเลยตัดสินใจแบกไปบ้านซอจุนและให้เธอนอนอยู่ในห้องซอจุนส่วนพระเอกก็ต้องมานอนบ้านซอจุนด้วยจะทิ้งผู้ช่วยไว้กับซอจุนก็ไม่ได้ซอจุนเลยต้องนอนกับพระเอกขณะหลับซอจุนเผลอนอนกอดพระเอกส่วนพระเอกก็นอนบนแขนซอจุนและจับมือซอจุนไว้และคิดว่าเป็นนิ้วของนางเอกแต่รู้สึกว่าทำไมนิ้วนางเอกป้อมจังเมื่อลืมตาก็ต้องตกใจที่เห็นซอจุนนอนกอดเขาอยู่จึงร้องเสียงดังทำให้ซอจุนตกใจตื่นแต่ก็ลุกขึ้นไม่ได้เพราะทั้งสองเอาเชือกผูกมือติดกันไว้เพราะพระเอกไม่ไว้ใจซอจุนพระเอกต่อว่าที่ซอจุนมากอดเขาซอจุนก็หาว่าพระเอกหนุนแขนเขาเองขณะที่ทั้งคู่กำลังเถียงกันผู้ช่วยทรงก็เดินออกมาด้วยสภาพที่ย่ำแย่มีผื่นเต็มหน้า ซอจุนสงสัยไม่พาเธอไปโรงพยาบาลหรอพระเอกบอกไม่ต้องเดี๋ยวตอนบ่ายเธอก็หายแล้วสองหนุ่มก็ต้องเจอศึกหนักอีกครั้งเมื่อผู้ช่วยสงจะอ้วกซอจุนจึงรีบบอกให้เธอไปห้องน้ำเมื่อผู้ช่วยสงมาทำงานนางเอกก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกเลยบอกไม่ต้องห่วงเธอแพ้แตงกวาตอนเย็นก็หายหลังจากทุกคนออกจากห้องประชุมผอ.โทรขอคุยกับพระเอกและเอาประวัติของนางเอกมาให้ดูและให้ไล่นางเอกออกเพราะโกหกเรื่องวุฒิการศึกษาทำให้พระเอกไม่สบายใจยิ่งเห็นนางเอกตั้งใจทำงานใครใช้อะไรเธอก็ไม่ขาดพระเอกเห็นนางเอกยุ่งเลยมาซ่อมเก้าอี้ที่ห้องประชุมแทนนางเอกและช่วยเธอยกของพระเอกมองนางเอกด้วยความสงสารมากหากนางเอกรู้ว่าบริษัทจะยกเลิกสัญญาจ้างเธอคงไม่สบายใจจึงไม่กล้าบอกและไปปรึกษาประธานคิมว่าพนักงานสัญญาจ้างมาเป็นพนักงานประจำได้ไหมประธานคิมบอกได้แต่เธอต้องลาออกแล้วยื่นใบสมัครเข้ามาใหม่พระเอกพยายามโทรหาเพื่อนเพื่อให้ช่วยหางานให้นางเอกเมื่อเห็นนางเอกเดินอยู่ก็เรียกให้เธอขึ้นรถและพยายามหยอกล้อให้เธอมีความสุขทั้งที่ใจเป็นห่วงเธอมากพระเอกชวนนางเอกออกไปกินข้าวด้วยกันทั้งคู่เลยได้ไปเปลี่ยนชุดพระเอกตื่นเต้นหยิบชุดมาลองอยู่หลายชุดแต่กลัวว่าจะเยอะเกินไปนางเอกก็ไม่แพ้กันราวกับว่าทั้งสองจะออกไปเดทและในที่สุดทั้งสองก็ตัดสินใจแต่งตัวเหมือนปกติเมื่อแต่งเสร็จก็ชวนกันออกไปขณะที่อยู่ในรถพระเอกถามนางเอกผมยังเป็นแค่น้องชายของพี่อยู่หรือเปล่าผมจะรอจนกว่าพี่จะตอบรับความรู้สึกของผมและเข้าใจความรู้สึกของตัวเองแต่ผมรอไม่ได้เพราะพี่ซื่อบื้อผมเลยต้องสอนพี่จากนั้นก็เข้าไปทำท่าเหมือนจะจูบนางเอกก็หลับตาเคลิ้มแต่พระเอกกลับรัดเข็มขัดให้เล่นเอานางเอกหน้าแตกเมื่อมาถึงทั้งสองก็จูงมือกันไปกินข้าวพระเอกป้อนอาหารให้นางเอกและหยอกล้อกันอย่างมีความสุขเมื่อกินข้าวเสร็จพระเอกก็ชวนนางเอกไปดูหนังต่อขณะที่ดูหนังพระเอกก็ลุกหนักเอื้อมไปจุ๊บมือนางเอกและเขียนข้อความใส่มือพระเอกว่าเธอชอบจับมือเขานะพระเอกเลยเอามือของเธอมาจูบซะเลยแล้วทั้งคู่ก็ส่งยิ้มให้กันความรักของพวกเขาได้ก่อเกิดขึ้นแล้วนางเอกบอกพระเอกอีกอย่างที่เธอชอบคือจูบแล้วขยิบตาให้พระเอกก็ขยิบตาตอบทำเอานางเอกเขินตอนนี้ทั้งคู่ตกลงกันว่านี่คือการออกเดทครั้งแรกของพวกเขาเมื่อกลับมาถึงบ้านนางเอกบอกเรื่องที่ซอจุนเกิดวันที่ 23 เมษายนเหมือนนิยายเรื่องสุดท้ายของนักเขียนคังทำให้พระเอกคิดได้ว่ารหัสประตูบ้านเขาก็เป็นเลข 0423 พระเอกเลยมาค้นนิยายของนักเขียนคังดูที่ชื่อว่า 23 เมษายนทำให้พระเอกสงสัยว่าซอจุนเกี่ยวอะไรกับนักเขียนคังก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 11 และ 12 ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ